คู่จิ้นยอดนิยม ได้แก่
ฟรีนเบคกี้ค่ะ
ยินดีด้วย We did it baby เชิญตัวแทนฟรีนเบคกี้นะฮะ เชิญเลยครับ ขอบคุณน้องฟ้าครับ คู่จิ้นยอดนิยมครับฟรีนเบคกี้ เรียนเชิญตัวแทนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็เป็นตัวแทนจาก Idol Factory นะคะ ก็ ขอขอบคุณ ทุกคน ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ขอบคุณแฟนๆ ฟรีนเบคกี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ที่ทำให้น้องๆทั้งคู่ได้รางวัลนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วน้อง เอ่อตั้งใจมากๆ ทุ่มเทมากๆ กับผลงานทุกๆอย่างนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากผลงานของน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเอ่อซีรีส์พีเรียดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือปิ่นภักดิ์นะคะ ฝากด้วยค่ะ We did it baby ค่ะ ขอบคุณค่ะ